2 ทุ่มเราได้นี่2 ทุ่ม ขายสวยเดียว เฮ็ดยังปีได้บ่ได้ถ่ายรูปจ้าเทียค่ะเห็นแต่งานน่ะคน คนหันมา เดี๋ยวอยู่ใดมาส่งเอาอยู่นำหมอน่ะ แบบธรรมชาติธรรมชาติบ่ต้องมองกล้องก็ได้
ทำงานทำงานครับ
งานไปเลย
แบบทำงานทำงานไปเลย
เฮ็ดปีใดบ่ได้ถ่ายรูปจักเที่ย
ถ้าอยากกดดูตัวเองก็ นี่นะครับเด้อเพจเพียรทองออดิโอ
เพจอะไรคะ
เพียรทองออดิโอครับ เพียรทองออดิโอ
มาหน้าไปมา
วัดป่ากุงก็ได้ มันมีเพียรทองออดิโอวัดป่ากุงวัดป่าศรีเรืองชัย ครับวัดป่ากุง วัดป่าศรีเริงชัย มี3เฟสครับสายบ้านเราก็ได้ครับสายบ้านเราก็มี สายบ้านเรา เพียรทองออดิโอ วัดป่าศรีเรืองชัย วัดป่ากุง กดดูได้เลย